เมียตายได้ 3 อาทิตย์เพิ่นก็เอาแฟนเพิ่นมาอยู่นำ เขาเจ้ามักกันแต่โดนแล้วอะนะ แต่เป็นแฟนกันแต่โดนแล้ว มาอยู่นำ ผิดเถียงแต่กัน จักอยู่กันแนวใดดอก อันคือๆ กัน ผิดกับเมียก็หนีมาหาลูก <laughs> นึกว่ามันเป็นแต่อีพ่อเอื้อย พี่สาว อันอีพ่อเอื้อยเพิ่นมาอยู่เรือน เมียเพิ่นมา <laughs> ผิดกันแล้วก็มาหาลูกว่าซั้น อ๋อ เพิ่นไปอยู่กับเมียเพิ่น แล้วเพิ่นก็ผิดกัน ระหองระแหงกันก็กลับคืนมาอยู่เรือนว่าติ <laughs> อันส่วนพ่อเอื้อยนี่เพิ่นอยู่เรือน เมียเพิ่นมาอยู่นำ อันผิดเถียงกันก็ไล่เมียหนี เมียก็หอบเหมารถผู้อื่นขนคุฮ้างกะละมังแตกเมือบ้าน เอาพัดลมเมือ เรือนเพิ่นมันบ่มีแนวเสียบปลั๊ก จักเพิ่นเอาเมือหยังล่ะนั่นก็ดาย <laughs> เอาเมือแล้วบ่พอ 2 มื้อก็ไปนำกันมา พ่อพี่สาวตุ้มนั่นล่ะไปนำมา นำมาบ่พอ 2 มื้อก็ผิดกัน จักผิดกันเรื่องหยัง งึดจั่งว่า <laughs> ผู้เฒ่าบ่วะ คือแม่นแนวใด ว่ามันวัยรุ่นเว้ย ได้สั่งได้สอนอยู่เรื่อย คนคือกันมันก็จั่งผิดกัน คันคนผู้หนึ่งขึ้นผู้หนึ่งลงมันก็สิอยู่อยู่ <laughs> อันมาอ่านอันนี้ก็ว่า อันผิดกับเมียน่ะหนีมาอยู่กับลูกว่าซั้น โอ๊ยเนาะ เว้าพื้นอีพ่อ <laughs> โอ๊ย หัวขวัญซะเถาะ <laughs> อัน <laughs> ลาวก็เนาะ สู จักสิให้ว่าจั่งใดแหล้ว แข้วลิ้นกับฟันบ่ มันก็แต่ว่าบ่อยู่กันเมาะๆ แมะๆ เนาะ <laughs> อยากหัวเนาะผู้เฒ่าว่าซั้น แต่ว่า อั่น อยู่กับแม่พี่สาวตุ้มเพิ่นก็มีผิดมีเถียงกันแหน่อยู่ดอก บ่มีไผไล่ไผหนีดอก ส่วนหลายก็แม่นั่นล่ะสิฮ้ายพ่อ เพราะว่าลาวเป็นตาซังสะงอกสะแงกอะนะ อันหากินแต่เหล้าแล้วก็ได้เงินก็ไปหาแฟนเพิ่น <laughs> หลบมาแล้วก็ถืกไม้ค้อนอีแม่ต้าวเอา <laughs> เสร็จแล้วก็ โอ๊ย แต่ปานแต่ต้าวเอาปานนั้นก็ยังมีเมียน้อยอยู่ เมียตายปั๊บ ได้ 2 อาทิตย์เท่านั้นตั่ว เมียใหม่เพิ่นก็มาอยู่นำ <laughs> มาอยู่ก็ผิดแต่กันคือว่าหั้นล่ะ อยากหัวเนาะผู้เฒ่าว่าซั้น <laughs> ดูแลเพิ่นไปตั่ว โอ๊ย มันคือกันแท้บาดนี้ว่าซั้น <laughs> โอ๊ย เสียงหัวเอื้อยคับท่งอยู่ผู้เดียวบัดนี้ เขาเจ้าสิมาเบิ่งแล้วว่าแม่นผู้ใดมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ <laughs> อันก็เลยว่ามันเป็นแต่ตาลุย <laughs> ตายซะแล้วก็แล้วจั่งว่า เมียก็ขนของหนีบ่ใกล้ บ่มาใกล้เลย ย้านว่าซั้น ย้านผัว อันผัวตายมื้อแรกเอาไปเผา จักแม่นผู้ใดเอากระดูกอีพ่อไปไว้หัวเตียงลาว โอ๊ย ลาวไปให้พระผูกแขนรดน้ำมนต์ให้พู้น ลาวย้าน <laughs> ตอนเป็นๆ ด่ากันนั่นบ่ย้าน <laughs> โอ๊ย จักผู้ใดเอากระดูกอีพ่อไปไว้หัวเตียงเลา แม่ยายนั่นก็ดาย โอ๊ย เลาบ่นอนเรือนเลยคืนที่สองเลาหนีกลับบ้านเลาเลย จนบัดนี้เลาก็บ่มา มีตั้งแต่ลูกสาวเลาตั่วมา เรือนหั้นว่ามาเฮ็ดนา จักเฮ็ดได้ข้าวบ่ได้ข้าว รึมันมาเฮ็ดเอาเงินพันรัฐบาลซื่อซื่อบ่ <laughs> โอ๊ย คุมลูกไปแต่งเมียให้แม่ตายได้เดือน <laughs> เออ เนาะ ของพี่สาวตุ้มนี่บ่ได้แต่ง รึมันแต่งกันเอง พี่สาวตุ้มก็บ่รู้ แต่ว่า อั่น ขวัดกระดูกแม่แล้วก็เบิดธุระแล้วพี่สาวตุ้มก็กลับมา สิกลับมาสวิตนี่ล่ะ แต่ว่ามาจอดอยู่กรุงเทพ เดือ อาทิตย์หนึ่ง ไทบ้านส่งข่าวมาบอกว่า เฮ้ย <laughs> แม่มึงมาอยู่บ้านแล้วเด้อ <laughs> โอ๊ย แม่กูตายแล้วสิมาจั่งใด โอ๊ย แม่เลี้ยงมึงเหรอ <laughs> มาก็มา ตอนที่แรกก็ขัดขืนอยู่ดอก พี่สาวตุ้มก็ขัดขืน ลูกๆทุกคนก็ขัดขืน เอาไปเอามาก็ว่า เอ้า เลาบ่มีหมู่อยู่ก็ให้เลามาอยู่นั่นตั่ว สิเฮ็ดจั่งใดคะซั้น ก็ว่าสิมาแล้วก็สิมาเอาแต่งพะแลงพะงาย มาแล้วมาผิดมาเถียงกันนะ ยายนั่นก็ดูดดีดีเดะ ช่างเพิ่นดอกหวา ไผก็ เราเอาผัวเราก็ยังดูดผัวคือว่าล่ะเนาะ เราก็ยังอยากได้ผัวรวย เขาก็สิอยากได้ผัวพอมีพอกินตั่ว เขาก็อยากปรับฐานะตั่ว <laughs> โอ๊ย ว่าติคุมลูกไปแต่งเมียให้แม่ตายได้เดือนหนึ่ง งึดหลาย <laughs> เออ <laughs> โอ๊ย เนาะ หมู่เราก็เว้าพื้นอีพ่อ อั่น ก็ดูแลเลาล่ะหญิงนุช เพราะว่า <laughs> พ่อเราเฮ็ดจั่งใดก็ดาย บัดห่าพี่สาวตุ้มพ่อตายแล้วก็สิมาโอดครวญไห้ร้อง โอ๊ย คิดฮอดพ่อ คิดฮอดพ่อเนาะ เพิ่นอยู่ก็เฮ็ดเอา เพิ่นบ่อยู่นำเราอีกเหิงดอก <laughs> ได้แก่แต่เตือนเท่านั้นตั่ว แนวอื่นก็สิให้ว่าจั่งใดล่ะ <laughs> เว้าพื้นพ่อไลฟ์สดพูดพื้น <laughs> เว้าพื้นพ่อเดะบัดนี้ ฮักคือเก่าล่ะจ้าว่าซั้น บ่ฮักพ่อสิไปฮักไผล่ะคำแพง <laughs> การไลฟ์สดของสาวตุ้มวันนี้ก็พูดพื้นพ่อ <laughs> โอ๊ย เว้าพื้นพ่อว่าซั้น หัวหลายแล้วเซาหนาว นั่งอยู่นี่โลดหมาป่ามากินข้อยซะล่ะ <laughs> ก็รักคือเก่าหั้นล่ะ พ่อเราก็หั้นเว้าพื้นก็หั้นเว้าอยู่ <laughs> อยู่ต่อหน้านี่ก็ พี่สาวตุ้มก็เอิ้น บ่เอิ้นพ่อเดะ เอิ้นชื่อเลา <laughs> เพิ่นชื่อสมศรีเนาะ สมศรี หัวก๊อบโลด <laughs> โอ๊ย คนเรานี่เนาะ <laughs> สมศรีกินข้าวแซ่บบ่ แซ่บอยู่ตั่ว <laughs> โอ๊ย จัญไร <laughs> พี่สาวตุ้มก็ดาย ใจร้ายก็ด่าอยู่ ห่าลางเทื่อด่าพ่อนั่นสิบาปอยู่ ขี้กากสิกิน <laughs> อีปิอยู่ดอกเบิ่งทรง <laughs> ใจร้ายแหล้วเนาะ แต่ว่าก็บาปอยู่ดอก มื้อเพิ่นสิ อั่น เสียนั่นก็ขอขมาเพิ่นเนาะ เอาพวงมาลัยบอกดอกมะลิไปขอขมาเลา เลาเบิดสติไปแล้วเดะ แต่ว่าน้ำตาเลาหงหน่วยล้นเบ้าตาอยู่ โอ้ยเนาะ คนเรานี่ก็ดาย <laughs> อันคือสิบ่ว่าเป็นบ้าบ่ <laughs> บัดนี้นั่งหัวเราะว่าซั้น นั่งหัวเราะอยู่ผู้เดียวว่าซั้น เออ ข้อยก็สิบาปอยู่แดง นุชก็เอิ้นอีพ่อ <laughs> โอ๊ย นุชก็เอิ้นอีพ่อตู้ไหนว่าซั้น <laughs> ซุมเราเนาะ คักคือกัน อันเรือนใกล้ๆเพิ่นมายืนส่องเบิ่งอยู่ระเบียง เพิ่นก็สิว่าอีนั่นมันเป็นหยัง <laughs> เอ้ย บัดติ อันค่ำมืดแล้วยังมีคนย่างมาอยู่พู้น จักแม่นผู้ใดเซหน้าเซหลังมา มันผู้หญิงรึผู้ชายเห็นบ่คักแว่นตามันบ่เห็นหุ่งเนาะ <laughs> โอ้ คันแม่นอั่นคอมเมนต์แล่นพึบๆๆๆนี่บ่เห็นเดะเนาะ เลาชื่อไฉนว่าซั้น ก็เลยเอิ้นเลาตู้ไหน <laughs> อั่น ส่วนอีพ่อเอื้อยนั่นชื่อสมศรี ชื่ออีหลีเพิ่นนั่น ชื่อเล่นเพิ่นก็ตาลุย อั่น พี่สาวตุ้มก็เอิ้นกินข้าวแซ่บบ่ล่ะสมศรี <laughs> แซ่บพอกินอยู่เธอว่า <laughs> โอ้ยเนาะ คนเรานี่ก็ดาย ตู้ไหนแซ่บบ่ตู้ไหนว่าติ เอ้า พ่อตู้ก็ยังว่าพ่อใหญ่ก็ยังว่าพ่อโตเนาะ อั่น เอิ้นชื่อซื่อซื่อนี่สิปานเสี่ยว <laughs> เออ คนเรานี่ก็ดาย <laughs> เอาขาอันเหล็กมาตั้งจ่องเจาะไว้นี่มาทำการสตรีมสดนอกพื้นที่มีผู้เบิ่งผู้เดียวคือแม่น <laughs> อั่นแซ่บนัวครัวหญิงนุช <laughs> กินข้าวกับหยังล่ะซุมื้อนี้ <laughs> งานปัก อันงวกปั๊บโลด <laughs> เออ อันผู้ชายได้ย่างมาเนี่ย ผู้ชายย่างมาเสื้อก็บ่ใส่ ใกล้สิมาฮอดข้อยแล้วเห็นข้อยนั่งอยู่นี่ผู้เดียวสิมาว่า มาดาม นั่ง ขอนั่งด้วยคนสิน้อง <laughs> อิ๊วดึงเสื้อไปทางหลังก่อนห่าเทื่อเขาเจ้าเห็นหน้าอกหน้าใจมันห่าเทื่อเลาเป็นลายต่าง <laughs> ว่าทำอะไรตรงนี้คนเดียวน้อง ขอนั่งด้วยคน <laughs> โอ๊ย มาสิจ๊ะคุณพี่ก็สิว่า <laughs> โอ๊ย มัดผมกันห่าเทื่อเลามากระชากหัวมันสิได้สู้เขาได้สิบ่คาแต่ผม <laughs> สิมาเฮ็ดผมแบบลักษณะเซ็กซีนี่บ่ได้เดะ ห่าเทื่อเขามาหยุมหน้ามาดึงผมนะ มันสิคาแต่ผมสิสู้เขาบ่ได้ ฮ้วย เฒ่าปานนี้ก็บ่ยอมเดะ สิมาข่มขืนล่วงละเมิดบ่ได้เดะ ตั้งท่ามวยไทยใส่โลดเดะ ขี้โพเลาใหญ่ใหญ่เลาสิเก่งอยู่บ่ <laughs> มื้ออื่นค่อย อั่น สิลงคลิปว่าซั้น เออ พี่สาวตุ้มก็คันบ่เมื่อยล้ามื้อแลงก็สิตัดต่อคลิปนิดหน่อยอยู่ดอก เตรียมพร้อมหา อ้าวแน่นอนเนาะ ห่าเทื่อเลาทะไนทะไนมาเอื้อยสิเฮ็ดจั่งใด ก็สิลุกขึ้นตั้งท่ากาดมวยไทยใส่ <laughs> บ่มาดอกเลากลายไปแล้ว <laughs> เลาไปพู้นแล้ว เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง ไปพู้นดอก ย่างไป เลาบ่มาดอก หายห่วง ปลอดภัย อันผู้หญิง อันฝรั่งนั่นเด้ เพิ่นไปเมืองไทยเห็นบ่ เลาก็ไลฟ์สดเนาะ เลาไลฟ์สดแล้วพอดีคนมาดึงกระเป๋าเลาเนาะ คนมาดึงกระเป๋าเลา แล้วก็จับก้นเลานะ ผู้หญิงรัสเซียมันก็ผมทองเนาะ คนไทยอยู่แถวภูเก็ต แถวสิใดล่ะ แถวเมืองทางทะเลพู้นล่ะ เลากำลังไลฟ์สดให้หมู่เลาเบิ่งอยู่ ไปดึงจับดากเลาปั๊บ แล้วก็กระชากกระเป๋าเลาแล่นเนาะ ป๊าด มืดแล้วว่าซั่น แม่นอยู่ มืดแล้ว อันมืดกะ มันกะ คันแม่นอยู่เมืองไทย พี่สาวตุ้มก็สิย้านอยู่ แต่ว่าอยู่นี่ก็บ่ย้านดอก เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งทางมันมืดเนาะ เด้ ตะเว็นตกดินแล้วเด้พุ้น เด้ มันก็มืดแล้วคือว่าล่ะ บ่อนพี่สาวตุ้มอยู่นี่ก็มืด คนก็บ่มีแล้ว ย่อขึ้นสูงๆ ไฟเขาก็มืด ก็สิอ่านอวยเมือบ้านซั่นตั่ว บ้านนี่ได้จักนาที ได้ 43 นาทีอยู่เด้ล่ะ ค่าสิไปย่างฮอดปากโค้งพุ้นสิบ่ได้ชั่วโมงหนึ่งอยู่บ่ แต่ว่ามันต้องจูงเหมือนมอเตอร์ไซค์ฮ้างติล่ะบาดนี้ เบิ่งกันนะ หาเทื่อให้มันได้ชั่วโมงหนึ่งหั้นนะ อันหญิงนุชนี่เคยขึ้นไลฟ์จักเทื่อแล้วบ่อีหล่าคำแพง เมือบ้านมืดแล้วว่าซั่น <coughs> นี่ล่ะ สิเมือนี่ล่ะ สิย่าง สิถือกล้องย่างไปอันนำ เพราะว่าสิให้มันได้ชั่วโมงหนึ่งอะนะ สิให้มันได้ชั่วโมงหนึ่ง สิถือกล้องเอา อย่าฟ้าวเด้อพี่สาวตุ้ม โอ้ มันมืดอีหลีตั๊ว บ่เห็นคนแล้ว เห็นแต่เธอกับฉัน มืดตั๊ว อวยเข้าป่า อย่าฟ้าวเด้อ เอาจักรยานก่อน สิพากล้องย่างบาดนี้ <coughs> นี่เด้อ ก็สิพาเมือบาด ย่าง ย่างเอา ไปฮอดปากทางพอดี ได้ชั่วโมงหนึ่ง พับขากล้องก่อน ว่ามันเสียงอันหมีหวาดังกึกเลย <laughs> โอ้ยเนาะ เด้ มันก็บ่มืดปานใดดอก ว่ามันเสียงหมีควาย <laughs> ไม่ใช่เสียงหมีควายหรือติ ดังกึกโลด <laughs> แมลงล่างบ่ <laughs> อิ๊ว เฮือนคนไทย รั้วรอบขอบชิด อัดไว้แน่นจ้อมบ้อม เข้าบ่ได้ ไคต่อหมาบ่เห่า คฤหาสน์เขา ย่างกายไฟเปิดมาบโลด คันแม่นบ้านเฮาว่าผีหลอก เบิ่งกกไม้ใหญ่พุ้น เทิงๆ เห็นบ่ กกไม้ใหญ่ ไสล่ะ อวยบ่ถืกทาง อวยบ่พ้อหน้าเจ้าของ ตกใจห่ามึง <laughs> แมลงว่างบ่ <coughs> อยากขอพ้อหน้าจักหน่อย เลิกงานนัดกันปากซอย ให้ออกมาคอยที่เก่า อ้ายโทรมานัด เพราะใจคึดฮอดบ่เซา ห่างนานย้านสัญญาเก่า ขอเจ้ามาค้ำคิงใจเดือน สวัสดีค่ะ เดือนเพ็ญชาแนล เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่สาวด้วยเด้อ